สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ เป็นจังไดเนาะมื้อนี้คือสิโชคสิหมานเนาะครับคือสิโชคสิหมานได้ทุกคนเฮงๆปังๆครับผู้ได้โชคหมานครับ คอมเมนต์มาบอกได้เด้อครับเด้อครับได้ตัวใดแน่ครับ ทาง ช่องเสียงยาพาเลาะก็ได้เสนอไป เข้าหลายสำนักอยู่เนาะครับเนาะครับพิเศษก็ของปู่ขุนเด้อครับเด้อครับเข้าไปเบิ่งของปู่ขุนเด้อ ครับเพิ่นเน้นเพิ่นย้ำมาให้ชุดเต็มของเพิ่นชุดแรกของเพิ่น ของตองงวดนะครับของเพิ่นก็เข้างามงามครับครับผู้ได้โชคมาหมานกับสาธุนำเด้อครับเด้อเข้าพรรษา พอสิได้เงินเข้าพรรษาเนาะครับเนาะครับ ซื้อเครื่องใส่ ไอ้กองกระทานครับ หอกองประธานเนาะครับเนาะครับไปนำกันครับมื้อนี้ มื้ออื่นก็เป็นมื้อเข้าพรรษาแล้วครับ เข้าพรรษาเนาะครับ ครับ ครับบัดนี้สำหรับผู้ผิดหวังมาจาก ของไทยเนาะครับเนาะ ค่ะเสียงยาพาเลาะก็มีแนวทางจากลาวนะครับเด้อมื้อนี้วันที่สามสิบวันจันทร์สามสิบเอ็ดวันจันทร์เนาะครับเนาะ สามสิบเอ็ดวันจันทร์ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์เสียงยานำครับ เพื่อ บ่พลาดแนวทางของ ชุดนี้เป็นของลาว ลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับของเจอุดร ครับของเจใหญ่อุดรเพิ่นล่ะครับ ครับสำหรับเลขใหญ่ก็เขาอยู่ครับ ครับผ่านไปเนาะครับผู้ใดโชคได้มานก็ ยินดีนำครับแสดงความยินดีนำครับครับสู่กันไปต่อกันไปเนาะครับเนาะครับ สำหรับงวดวันที่สิบหกครับ ต่อไปงวดวันที่สิบหกแล้วครับ ครับอันนี้ก็มาเบิ่งลาวพัฒนาก่อนครับครับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับเขามาเบิ่งตัวเลขกันครับ ก็เสียงยาผ้าเลาะก็มีคลิปคลิปเดียวแหละครับที่เพิ่นส่งมาให้เนาะครับเนาะ เจอุดรครับเป็นของลาวพัฒนาเด้อครับเด้องวดวันที่ สามสิบเอ็ดครับ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะอืม สาม สามสิบเอ็ดกค ยังหกหกอยู่ครับ ครับครับเป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ อย่าเข้าใจผิด ลาวพัฒนา พัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ เป็นลาวพัฒนาครับ อันนี้ของเจอุดรนะครับเด้อ ครับชุดของเจอุดรครับเพิ่นก็บ่ ให้มาหลายตัวแล้วครับ ครับเดี๋ยวผมจะเขียนให้เบิ่งเนาะครับเนาะครับ เป็นชุดของลาวพัฒนาครับ วันที่สามสิบเอ็ดนะครับเด้อ ครับ ปากกากระเมิดแล้ว ครับยังไม่ทันมีเงินอยู่ครับ <laughs> ยังไม่มีเงินซื้อปากกาอยู่ครับ กับลาวพัฒนานะครับเนาะงวดวันที่สามสิบเอ็ดครับเพิ่นให้วิ่งเด้อครับเด้อวิ่งลูด วิ่งเลยครับวิ่งลูดเลยครับตัวเดียวโคโลนะครับ สำหรับเจอุดร วิ่งลูดเพิ่นก็ให้หนึ่งตัวเดียวแล้วครับ ครับหนึ่งเนาะ หนึ่งตัวเดียวครับ จับคู่นะครับบัดนี้จับคู่ก็มีหนึ่ง เลขจับคู่เพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ เอาหนึ่ง หนึ่งสี่ ครับ หนึ่งสี่ ครับ หนึ่งหนึ่งเหรอครับ หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งครับมีตัวหนึ่งอย่างเดียวนะครับเนาะภายในรูดหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หนึ่งเจ็ด แล้วก็แปดหนึ่ง ก็รูดหนึ่งไปเลยนะครับ รูดหนึ่งครับ ก็แล้วแต่ เอฟ ซี สิมักนะครับเด้อ มักครับถ้ามักกะจัดถ้าคัดกะผ่านครับ ก็สี่เจ็ด ก็ หนึ่งเก้าละครับ หนึ่งเก้าครับ หนึ่งหก ครับสำหรับเลข ลาวพัฒนาครับ เลขสามตัวมันก็มีอยู่ สามคู่เนาะครับเนาะมีอยู่สามคู่ครับ ก็เลขสามตัว ก็มีแปด เจ็ด หนึ่ง แปดเจ็ดหนึ่งนะครับเนาะ เจ็ด สี่ หนึ่ง ครับ สี่ แปด หนึ่งครับมีสามตัวเท่านี้ครับ เป็นชุดของเจอุดรนะครับเด้อ ครับ เลขเพิ่นก็งามเขามาตลอดครับสามงวดเมื่อกี้นี่แตกกระจาย แตกสะแตกไส้เนาะครับเนาะครับ ครับนี่แหละครับตัวเลขของเพิ่นส่งมาให้ครับ เป็นชุดของ เล่า เล่าพัฒนาเด้อครับเด้อครับ สำหรับหวย ไทยครับผ่านไปแล้วเนาะครับเนาะหวยไทยมันก็ออกหนึ่งหนึ่งครับ เลขหนึ่งหนึ่งเนาะครับเนาะก็สิโชคสิมานำกันอยู่ครับ เชียงยาพาเลาะก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อที่ติดตามเชียงยาพันตลอดครับสิหาแนวดีๆมาให้ เอฟ ซี เบิ่งแหละครับครับ กับ ลาวพัฒนาเพิ่นให้วิ่งลูดลูดหนึ่งนะครับเด้อลูดหนึ่งครับ เน้นย้ำลูดหนึ่งเลยครับเด้อ ครับ ลูดหนึ่งไปเลย ครับผมมีปากกาแดงเนาะครับเนาะ เชียงยาครับว่า ท่านได้เข้าไปในเมืองอยู่ครับ ก็มีหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งแหละครับหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง แปดเจ็ด สี่เจ็ด หนึ่งเก้าหนึ่งหกแหละครับหนึ่งหกครับเลขสามตัวก็มีอยู่สามหางเด้อครับเด้อ มีอยู่สามหางมีอยู่สาม สาแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่หนึ่ง สี่แปดหนึ่งเนาะครับเนาะครับอันนี้สำหรับส่องเสียงยาผ้าเลาะนะครับเด้อ นำเสนอเป็นลาวพัฒนาของเกอุดรครับ ครับ งวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดแหละครับครับวันที่สามสิบเอ็ดเนาะครับเนาะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอย่างไรเนาะครับเนาะ เพื่อสิ มันสิบ่มันเกินเวลาก่อนครับครับ เบิ่งไปนำกันแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อครับ ผู้ใดมักกะจัดผู้ใดขัดกะผ่านนะครับเด้อทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทาง ครับให้ ให้พี่ให้น้อง เป็นเลขรายวันเนาะครับเนาะครับพอได้ค่ากับข้าวกับน้ำ พอให้ลูกให้เต้าไปโรงเรียนครับ ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแหละครับครับขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขๆมันๆนะครับเด้อครับ ลำๆรวยๆครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ ครับพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ ครับ ก็ บ่มีหยังหลายล่ะครับครับถือว่าจบไปแล้วเนาะครับเนาะครับงามๆครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ